ไปดูปตท.ระยองเจอกับแบงคอกครับ คู่นี้ก็สู้กันสนุกเหมือนกันครับ ทางฝั่งของปตท.ระยองลุยก่อนลูฟิโนซานเชสดูดบอลดีเหลือเกินครับยิงต้อง2ครั้งครับแล้วยิงซ้ายเข้าไป
ผู้รักษาประตูครับ เหมือนจะมีปัญหาจังหวะนี้
คือจังหวะนี้ชิปมาดีฮะ นะครับก็เราบอลลงพื้นดีด้วยแล้วลั่นไปนิดนึงนะครับตกใจ อารมณ์ตกใจสำหรับวดุษนะ เนี่ยฮะ
คือลูกนี้ไม่ ต้องบอกว่าพลาดเต็มๆครับ
ครับ นำ 1-0 นะครับปตท.ระยอง โอกาสของทางแบงค็อกยูไนเต็ดบ้างครับเล่นเป็นเกมเยือนแล้วลุยหนักเลยครับจ่ายยัดเข้ามาในยิงดาบแรกติดบล็อกดาบ2ซัดเปรี้ยงซ้ายเข้าไปเลยครับ
นี่ไม่มีใครตามเลยครับ
เลนโดร